โอ้โห ดาบแม่งโหดจัดเลย โอ้โห อย่างโกงเลยอะ one shot kill อะแต่ time to kill แบบนี้อะโห <laughs> เอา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 เอื้อ อ่าสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเรามากับโหมดใหม่นะครับ เป็นโหมดที่เพิ่ง add เข้ามาไม่นานเอง ชื่อว่าโหมด Juggerrush ป่ะ Juggerrush นะ อ่า ใช่ โหมด Juggerrush โหมดนี้เป็นโหมดที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ไม่ไม่ไม่นับ stat ด้วยนะ เท่าที่ผมลองดูนะ stat มันไม่เปลี่ยนเลย แต่ก็มีความพิเศษตรงที่ว่ามันเอาหุ่นยนต์อ่าที่มันเป็น Juggernaut Recon เอามาใส่ skin นะครับผม จริงๆ ผมมองว่าโหมดเนี้ยมันน่าจะทำมาไว้เพื่อโปรโมท skin ใหม่ของ Warhammer ที่กำลังจะเข้ามาแล้ว และหนึ่งในนั้นมันก็จะมี skin ของไอ้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ด้วยเนี่ย ซึ่งเอาจริงๆ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันชื่ออะไรหรือความเป็นมายังไงนะ เพราะผมไม่ได้อยู่ในจักรวาลของไม่ไม่รู้จักจักรวาลของ Warhammer มาก่อนผมรู้แต่ว่ามันมาจากบอร์ดเกมที่มันดังมากๆแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าใดๆเขาก็มีการทำ collab กันนะครับ แล้วก็มีการทำ skin ที่เกี่ยวกับ Warhammer นะครับ ก็เลยมาลองดูกันหน่อยนะครับ ว่าโหมดนี้จะเป็นยังไงก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแปลกดีเหมือนกันนะ อย่างแรกที่เจอเลยคืออ่ามันเอาหุ่นยนต์ที่เป็น Juggernaut Recon มา ซึ่งแน่นอนมันก็จะอึดขึ้นนะครับผม พอมันอึดขึ้น time to kill ก็สูงขึ้นนะครับ เหมือนเล่นอีกเกมหนึ่งเนี่ย ไม่เหมือนเล่น Call of Duty เลยที่ time to kill แบบแป๊บเดียวยิงแป๊บเดียวตายอะไรเงี้ย เออ แต่ก็อันนี้ก็สนุกไปอีกแบบนี้นะครับผม และที่สำคัญคือมันไม่ได้นับ stat อะไรอย่างงี้ด้วย ฉะนั้นคุณจะเล่นบ้าเล่นฮาเล่นอะไร เก็บ bundle pass ขำๆเลยคือจัดเต็มเลยครับผมเอ่อโหมดนี้ไม่สามารถเลือก loadout อะไรได้นะครับ ทุกอันมันจะถูกเซตมาก่อนแล้วนะครับ เป็น preset loadout นะครับ ฉะนั้นคุณก็ต้องใช้ loadout ที่มันเซตมาให้นะครับ แล้วก็ในในในโหมดเนี่ยมันจะมี heavy weapon อยู่อันหนึ่งขอเรียก heavy weapon ละกัน เพราะว่าคนที่เล่น Destiny ก็น่าจะรู้อยู่ว่าเอ่อ map พี วี พี เนี่ยมันจะมี heavy weapon มาให้ มันจะมี heavy weapon spawn มาให้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเอา spawn มาจากไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้จากที่เห็นแล้วก็เจอมาเนี่ย จากที่เล่นมาสองสามตาที่ผ่านมา มันก็คือจะเป็นดาบนะครับ ซึ่งเป็นดาบที่โคตร โอ พี นะครับ คุณคิดดูสิว่าเอ่อโหมดนี้ time to kill มันเยอะขนาดเนี้ย ยิงกว่าจะตายเนี่ย แล้วเอาดาบมาซัดกันเลย one shot kill อ่ะ one shot kill อ่ะ เออ เอามาฟันหนึ่งครั้งตายอ่ะ โอ้โห จะเป็นยังไงมาดูกัน ซึ่งผมก็เชื่อว่าคนที่เล่นเป็นก็คือน่าจะแย่งดาบกันชิบหายไปวอดอยู่นะฮะ มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็อันนี้มาลองเล่นนะครับ ตาที่ผมได้ก็คือจะเป็นเอ่อ Rush นะครับผม ซึ่งมันเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยเลย แล้วจะเห็นว่าฟ้าอะไรมันจะดูเป็นแบบเป็นธีมแบบ Warhammer อันนี้เนี่ยได้ดาบนะครับ ใครได้ดาบนะครับ คือคือเสร็จเลยนะครับ ถ้าสมมติจังหวะดีๆเนาะ อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญ โหมดนี้ไม่มีการ regen เลือดนะครับผม ฉะนั้นถ้าคุณโดนโดนยิงเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ลือมันไม่ฟื้นอ่าเลือดให้นะครับ คุณก็จะต้องตายอย่างเดียวหรือไม่ก็คุณจะต้องฆ่าศัตรูแล้วก็เก็บโล่เนี่ยแบบที่ผมเก็บอยู่นะแล้วก็ฟันนะครับ ฉะนั้นถ้าสมมุติคุณจังหวะดีๆเนี่ยคุณสามารถฟันศัตรูได้เรื่อยๆเนี่ยก็ถ้าบอกว่าคุณก็จะ โอ พี ไป จุดหนึ่งเลยนะฮะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับด่านด้วย ถ้าด่านใหญ่ๆ มันก็อาจจะไม่ไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อย่างด่าน Rush นี่ถามถามว่าเป็นไงบ้างก็พอไหวนะเนี่ย นั่งไล่ฟัน <laughs> โคตร เออคือ โอ พี มากครับผม เออ แล้วก็ปืนที่ใช้นี่คือ สองร้อยสามร้อย นัดทั้งนั้นเลยนะ เป็นปืนแบบ ปืนแบบ เอ่อ แอล เอ็ม จี อะไรเงี้ย เออ มันก็สนุกไปอีกแบบผมก็แนะนำผมลองมาเล่นกันดูครับผมไม่เสียหายนะครับ ไม่นับ เค ดี ด้วย ไม่นับ stat อะไรใดทั้งสิ้น คุณจะเล่นแย่ขนาดไหนหรือเล่นดีขนาดไหนมันก็ไม่นับนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดขำๆที่แท้ true เลยจริงๆนะตอนนี้ผมก็นั่งไล่ฟัดศัตรูอยู่ครับผม <laughs> แล้วก็ skin ที่ skin ที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็น skin ที่ถ้าสมมติว่าปกติคุณไปเล่นโหมดปกติแล้วคุณได้เอ่อ Juggernaut Recon เนี่ย ซึ่งผมเชื่อว่าไม่ได้มีทุกคนที่เล่น Juggernaut Recon แต่คุณก็จะใส่สามารถใส่ skin เนี่ยเอามาเล่นได้นะครับผม รวมถึงเอ่อ Kill Streak ต่างๆเนี่ยก็คือถูกเซตมาหมดเลยเนาะ เราไม่สามารถเปลี่ยน Kill Streak อะไรได้เลย ก็คือเรียกว่าเรียกได้ว่าเป็นโหมดแบบ เป็นโหมดที่เขาเอาเข้ามาขำๆจริงๆเลยเป็นโหมดเฉพาะ เป็นโหมด special เลยจริงๆโอ้โหตัวแตกนะครับผม แล้วก็สนุกไปอีกแบบนะครับ เอาเอาไปเล่นแก้เครียดได้ดีเลย อ่า ผมได้ดาบอีกแล้วนะครับผม เรามาไล่ฟันมันเชื่อเชื่อ <laughs> เฮ้ย โอ้ย ตัวแตกก่อนนะครับ ก็ถ้าจังหวะไม่ดีก็ตัวแตกได้นะครับ จุดสำคัญเลยคือคุณต้องเล่นแล้วก็ต้องเก็บเกราะให้ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่เล่นเสร็จแล้วแบบไปแคมป์ต่ออะไรเงี้ยไม่ได้นะ เพราะเลือดคุณจะลดลงเรื่อยๆจนคุณอ่อนแอ และคุณก็จะตายพอเลือดมันหมดนะครับ Kill Streak ที่ได้ก็จะมี สาม อันนะครับ มีเอ่อไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร แต่ที่มันเป็นเหมือนยิงนกขึ้นไปบนฟ้าแล้วฟ้าแล้วมันจะวิ่งพุ่งเข้าหาตัว เออเป็น Kill Streak แรก ๆ เลย แล้วก็จะมีตัวเอ่อ Cruise Missile อ่าแล้วก็จะเป็นเครื่องบินจำไม่ได้ ขออภัยด้วยผมจำชื่อไม่ปกติผมไม่ได้ใช้ Kill Streak อันนี้นะครับ แล้วโหมดก็จะผสมกันมั่วไปหมดเลย อืม แล้วก็ Time to Kill ที่เห็นเนี่ย ใครที่เล่นพวกเกมแนวแบบ Division Destiny ไม่ดิผมว่า Time to Kill อันนี้หนักกว่า Destiny อีกนะ Destiny มันยังมีบางปืนที่ยิงแป๊บเดียวตาย แต่อันนี้คือ โอ้ น่าจะ Division น่ะ ประมาณ Division เลยแหละ น้องๆ Division ใครที่เคยเล่น พี วี พี Division แล้วยิ่งมีเรื่องระบบของไอเทมด้วยแล้วนะ โอ้โห ยิงกันกว่าจะตายนะครับ เขาเรียกอะไรอะฝรั่งเขาเรียก Bullet Sponge นะครับ แต่อันนี้ก็เป็นโหมดพิเศษนะครับผม เอ่อเขาตั้งใจทำให้เป็น third third person เลย ก็คือให้เห็นวิวแค่มุมข้างหลัง เพราะว่าเขาต้องการจะโชว์ skin นั่นเอง แล้วเขาอยากให้เราใช้จะใช้ skin นะครับผม อ่า นี่ก็ลองดู ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าให้รีวิว ผมว่าสนุกเลยแหละ คุณเอามาเล่นเก็บ Battle Pass อะไรเงี้ยพอได้เลย อืม แต่ติดอย่างหนึ่งนะ skin แม่งแพงชิบหายเลย คือผมอยากได้นะ ผมอยากได้ skin ตัวเนี้ย อยากได้ skin ไอ้เจ้า Q Strike ตัวเนี้ย โอเอ่อ อะไรวะ Juggernaut Recon อะแต่แม่งเท่าไหร่วะสามพันปะ สามพัน แพงมาก ซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมว่าเกิน สองพันสี่ร้อย นี่คือไม่โอแล้วนะ เอ่อ ตีเป็นประมาณ ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ ยี่สิบสี่ ดอลลาร์นี่ซื้อเกมหลายหลายเกมใน Steam ได้แล้วนะ แล้วยิ่งช่วงลดราคานี่เกม Triple A ได้หลายเกมเลยนะ ผมว่าอันเนี้ยแม่ง greedy ไปหน่อย แม่งโลภไปนิดนึง อืม แต่ว่า ก็แล้วแต่คนนะครับ ถ้าใครชอบมากๆ แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมอื่นนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อได้ นะครับ ส่วนตัวผม เอาจริงผมขาดเงินไปประมาณ ห้าสิบ คอร์ดพอยต์ แต่ผมไม่ซื้อแหละ ผมช่างมาละ <laughs> ผมก็เล่นเล่นมันอย่างเงี้ย เล่นเอาจากเอาจากในโหมดเนี้ย เพราะว่าตัวละครอะไรมันก็ไม่ได้เท่ขนาดนั้นนะ เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีการตลาดใหม่นะ แบบจะต้องซื้อสอง skin เพื่อปลดล็อกอีกหนึ่ง skin อะไรเงี้ย แบบ โอ้โห แม่งการตลาดแม่งเทพจริงๆ อ่ะ แต่อย่างใดก็ตามครับ วันนี้นะครับ โหมดนี้นะครับ มา มาอย่างจำกัดแน่นอน แล้วก็คิดว่าน่าจะมาแป๊บเดียวแล้วก็ไป รีบเล่นเลยนะครับ ผมสนุกแนะนำจริงๆนะครับ ลองเล่นดูครับ สำหรับใครที่มี Modern Warfare สาม ตัวเต็มครับ โอเค สำหรับวันนี้คลิปสั้นๆครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ Arc TJX Gaming ไปแล้วครับ สวัสดีครับ